เรื่องย่อละครเรื่องยัยปลาไหลกับนายไฮโซตอนที่ 6 ออกอากาศวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33 เที่ยงรับบทโดยจูเนียร์ กาจบัณฑิต ได้ตามมาช่วยฟ้ามุ่ย ซึ่งรับบทโดยหญิงอาณาดาได้ทันเวลา จึงทำให้ฟ้ามุ่ยสามารถแสดงอภินิหารเรียกฝูงปลาให้กลับเข้ากระชังของชาวบ้านได้สำเร็จ และยังทำให้ชาวบ้านยิ่งศรัทธาในตัวของเจ้าแม่ปลาไหลเผือกรุ่นที่ 2 มากยิ่งขึ้นไปอีก ฝั่งของสัตยา ซึ่งรับบทโดยป๊อปฐากูล ก็กลัวว่าชาวบ้านจะเทใจไปทางฟ้ามุ่ยเสียหมด จึงได้หารือกับกำนันป้อ รับบทโดยอาเกรียง เกรียงศักดิ์ พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้ ถ้าหากกำนันป้อยอมมาอยู่ฝั่งตนเอง และยังคิดแผนดึงชาวบ้านมาจากฟ้ามุ่ยด้วยการแจกคูปองเงินสดให้ฟรีๆอีกด้วย ติดตามรับชมละครเรื่องยัยปลาไหลกับนายไฮโซ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus